สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การทำงานหนักคือสัญลักษณ์ของคนขยัน แต่กลับเป็นการทำร้ายสุขภาพทางอ้อม เพราะเมื่อเจ็บป่วยแล้ว เงินที่เราหามาได้จากการทำงานหนัก ก็จะถูกส่งต่อไปให้การรักษาเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ อย่างเช่นแขกรับเชิญของอโรคาวาไรตี้ในวันนี้ เธอเคยเผชิญกับอาการปวดเอว จนถึงขั้นไม่สามารถข่มตาหลับได้ แต่วันนี้เธอผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้แล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ไม่ทราบว่าพี่สากรนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรคือ
อ๋อ ซักอบรีดเจ้า
ซักอบรีด
เจ้า
นี่ก็คือที่มาที่ไปของปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยหรือเปล่าคะ
เจ้า มันเกี่ยว
มีอาการอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับรีดผ้าเนาะ มีอาการปวดหลังอะเจ้า
ปวด
ปวดหลังอะเจ้า
ปวดมากแค่ไหนคะ
ปวดจนโอ้กลางคืนก็นอนไม่ได้อะเจ้า
ค่ะ แล้วเวลาเรารีดผ้านี่นั่งรีดหรือว่ายืนรีดนะคะ
นั่งเจ้านั่ง
นั่งนั่งรีด
เจ้า นั่งผ่องยืนผ่องนะเจ้า
เมื่อยเมื่อยนั่งนั่งเมื่อยก็ยืน
เออมันก็เมื่อยเนาะ จ้ะ
อะยืนเมื่อยก็นั่ง
เจ้าเจ้าเจ้า
ค่ะ คือวันหนึ่งเนี่ยต้องรีดทั้งหมดประมาณกี่ตัวคะ
โอ้ห้าสิบตัวขึ้นนะเจ้า ห้าสิบตัวขึ้น
รีดคนเดียว
เจ้า
แล้วแบบมันต้องกดน้ำหนักด้วย
เจ้า
โอ้นี่ก็ปวดพอปวดแล้วเวลาปวดหลังเราปวดเยอะๆเราทำยังไงคะ นอนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
ตอนแรกก็ไปหาหมอ ไปหาหมอนะเจ้า ไปหาหมอเขาพี่ก็ป่วยก็บ่หายเนาะก็พอดีก็รีดผ้าไปต้อยกับฟังวิทยุเออ
ค่ะ
พอดีได้ยินเสียงน้ำเฮ็ดเปิดประกาศเนาะโฆษณาว่าเอ๊ะน่าลองดูเนาะ
เจ้า
เออ อูกับแฟนตกลงกันว่าเขาลองเอามากินดูบ่อาจจะดี แฟนก็เออแล้วแต่
ค่ะ
เออ ก็ซื้อน้ำเฮ็ดเนี่ยมาดื่มกินเนาะ
เจ้า
อืมขวดแรกก็รู้สึกเลยเจ้า
รู้สึกอะไรคะ
รู้สึกว่ามันแต่ก่อนนะมันจะมีแผ่นหลังติดข้างหลังเนี่ย เออเหมือนมือมีอะไรอย่างมาติดหลังเขานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ มันเหมือนแบบโอ้โหเป็นผังผืดเนาะ
อืมอืมอืมเอ๊ะมันจะเกี่ยวกันก้อยเนาะเพราะกินน้ำเฮ็ดไปขวดหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีก็ขับทายลง โอ้โหปีจะจะมีพุงหน่อยเนาะลงพุงอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ
พอขับถ่ายลง ปรากฏว่าสามวันติดกันเนี่ยนะลง ไอ้ตีเนี่ย มันลดหายไปเลย น้ำหนักลดไปสองกิโล
น้ำหนักลดไปอีกสองกิโล
อืม น้ำหนักลดสองกิโลพุงหายยุบไปเลย
พุงหายด้วย
ว่าเอ๊ะแต่แต่ที่ขับถ่ายออกมานั่นนะมันจะเป็นเหมือนเหมือนไขมันนะเจ้า
ค่ะ เจ้า
เออแปลก็
เป็นเมือกเมือก
เป็นน้ำเมือก เหมือนน้ำมูก
ค่ะ
ไขมันอย่างเงี้ยโอ้มันลงมาเลยนะ
เจ้า อ่า เจ้า
อู้ว่าเอ๊ะตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอย่างขึ้น มันจะเกี่ยวกับน้ำเฮ็ดก็นี่ แล้วพอดีแฟนก็ว่าเออ มันอาจจะเกี่ยวมันจะไปคับไขมันในลำไส้ของเราออกก็ได้เนาะของเสียหมายถึงอะเออ
เจ้า อ่า ขับของเสียออกค่ะ
เออปีก็ว่าเออ มันก็ดีร้อยเนาะแต่เออ พอกินไปหมดขวดเสร็จแล้วก็ แผ่นหลังนะมันหายไปพร้อมกับที่เราที่เฮาทายลงไปอะ เออ ทายที่มันเป็นเร็วๆนะแต่กำนันก็รู้สึกว่าเออเบาเนี่ยเบาตัวขึ้นมา
เจ้า
เจ้าก็เออ เข้าท่าดีน้ำเฮ็ดนี่
ค่ะ
เจ้าก็โทรมาสั่งมากินแหมเจ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้กินขวดที่สองฮะ
ตอนนี้กินขวดที่สอง
เจ้า
จากที่ขวดแรกแล้วเห็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
มีอาการเลยอะ่ะ มันรู้สึกมันบำรุงร่างกายเขาเนาะ เดี๋ยวนี้ไปตากผ้ายังวิ่งไปได้แล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ย เออยอมรับว่ามันดีแต้ๆนะเจ้า
ค่ะ เดี๋ยวนี้ยะการยะงานได้สบายเนาะ
เจ้า วิ่งเลยก็ได้ค่ะไปเก็บผ้าตากผ้าแฟนว่าโอ้ มันกระชับกระเฉงขึ้นแล้วนี่นี่ว่าเออก็บอกว่าเออ ก็ตามใจก็ซื้อมากินเรื่อยๆแฟนก็บอกเงี้ยอืม
โอ้ยคราวนี้ก็เลยมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับสุขภาพ
เจ้าเจ้าชอบ
ชอบเลย
ปีชอบรีดผ้าที่สุดเลย เป็นคนที่ว่าชอบมาก ๆเลย
แต่เมื่อก่อน
จะฮื้อเลิกนี่เลิกมาได้ ถึงจะโรยจะได้กระจ่าง ปีก็เลิกมาได้เพราะเป็นอาชีพของปีอื้อ
แต่ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ไม่ต้องเลิกแล้วเนอะเพราะว่าตอนนี้หายแล้วนะคะ
เจ้าเพราะว่า หาย
สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีน้ำเห็ดมาฮื้อให้ด้วยเนอะ
เจ้า เจ้า
นะคะ กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
โอ
ของขวัญจากธรร้มชาตินะคะนำมามอบให้พี่สาครด้วยเนอะ
เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เจ้า
สวยวันสวยคืนแบบนี้เนอะ
อ๋อเจ้าขอบคุณค่ะ
อ้อขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะทำให้สุขภาพของคุณสมดุลได้ ถ้าคุณไม่เริ่มสร้าง และวันนี้คุณก็ไม่ต้องรีรออะไรอีกแล้วค่ะ เพราะสิ่งดีๆ เพื่อสุขภาพ พร้อมดูแลคุณ กับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัส สมดุลของสุขภาพค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089 071 8889 089 071 8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ。